ดูดวงชาวราศีกรกฎ นกในกรงทอง อยากจะบินไปให้ไกล แต่ไปไม่ได้ ด้วยอำนาจบารมีวาสนาปีนี้ตกตำแหน่งที่ดีมาก ยิ่งดีเท่าไหร่ยิ่งติดกับดัก ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ติดกับดักนกน้อยในกรงทอง ด้วยอำนาจบารมีวาสนา มันติดกับดักกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้น ด้วยสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นในโชคชะตา อำนาจบารมีวาสนา ท่านมีคู่ครองที่มีอำนาจ มันจะไปไหนไปไม่ได้เลย จะใช้คำว่าดุแทนคำว่า อำนาจก็ได้นะ ครับ บารมีบุญกุศลวาสนาติดกับดัก ท่านมีสิ่งดีๆ ท่านมีบุญมาก จะได้ไปช่วยไปพบได้เจอกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่บังเอิญท่านถูกใจที่จะเข้าไปเอง ไม่มีใครเลือกให้ โชคลาภเงินทองบารมีวาสนาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกปักคุ้มครองรักษาปีนี้ให้ไปก้าว นะครับ ก้าวข้ามผ่านเรื่องราวร้ายๆ และไหว้เก้าวัดเก้าวา สนับสนุนค้ำชูหนุนนำโชคชะตาเปลี่ยนแปลงแปรผันพัฒนาเป็นไปได้ดีกราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ ไหว้ฟ้าดิน เพื่อขอให้มีอำนาจ ให้มีบารมี ให้มีโอกาสเหนือกับเขา อย่างเช่นเป็นเจ้าของโรงงาน เป็นเจ้าของบริษัท นะครับ ถ้าชีวิตของท่านเป็นลูกน้องเขามาตลอดชีวิต ให้ไปไหว้ทีกง องค์ฟ้าดิน กราบไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เพื่ออำนวยชัยอำนวยโชค เพื่อปัดเป่าอุปสรรคจะได้ไม่มีอะไรขัดขวาง ครับ โดนกรงครอบเอาไว้เนี่ยมันโดนขัดขวาง นกน้อยในกรงทองเกิดขึ้นในโชคชะตาของท่าน ท่านจะไปไหน เป็นไปได้ด้วยดี มันไม่หมู โชคชะตาตกตำแหน่งโดนกักขัง แต่ว่ามีเงินนะ มีอำนาจนะ ควรที่จะต้องปรับแปรเปลี่ยนแปรผัน อย่างเช่น ท่านอยากจะไปอยู่ต่างประเทศ มันไปไม่ได้ นะมันขอไม่ผ่าน นะมันติดนู่นติดนี่ ติดปัญหาต่างๆ มันขอไม่ผ่าน นะครับ ดวงชะตาของท่านให้ปัดอุปสรรคทิ้งก่อน นะครับ ทำสิ่งดีๆ ทำคุณงามความดี ปล่อยนกปล่อยปลา ให้เขาลุดหลดหลุดพ้นกับปัญหาต่างๆ และดวงชะตาจะได้เปิด นกน้อยในกรงทองจะได้ไม่เกิดขึ้นในตัวท่าน นะครับผม ขอให้ท่านแช่มชื่นราบรื่นเป็นไปได้ด้วยดี อย่าให้มีสิ่งใดมากีดขวาง ถูกใจคลิปนี้อย่าลืมกด Super Thanks ให้ติปทางช่องนะครับ ทางช่องจะได้ทำคลิปดูดวงใหม่ๆให้แก่ท่านนะครับ นะครับ ไม่งั้นก็จะ นะครับ ก็จะไม่มีนะครับ ผู้อุปถัมภ์ค้ำชูนะครับ หรือมีโอกาสที่จะได้ทำคลิปได้เยอะๆนะครับ สนับสนุนทางช่องได้ก็ขอบคุณมากครับ ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆครับ สวัสดีครับ